ผู้ชายวิ่งตามผู้หญิงที่มี 3 สิ่งนี้ เบื่อไหมครับที่เราต้องวิ่งตามผู้ชาย วันนี้ผมมีวิธีที่คุณไม่ต้องวิ่งตามเขาครับทำให้เขาอยากจะวิ่งตามคุณซะมากกว่าอีก มันไม่ใช่แค่หน้าตานะครับ โอเคหน้าตาทำให้ดึงดูดคนเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าเกิดคุณคือผู้หญิงที่หน้าตาดี ผู้หญิงคนที่2ก็หน้าตาดี ผู้หญิงคนที่3ก็หน้าตาดี สิ่งที่จะเพิ่มพลังให้คุณแบบแซงหน้าคนอื่นไปเลยนะครับ ต้องใช้ 3 วิธีนี้ครับ ข้อที่ 1 โยนสะพานให้เขา แล้วคุณก็ดึงสะพานกลับ ผมพูดเสมอนะ นี่คือการโปรยเสน่ห์ที่แยบยลแยบคายแยบเนียนเนียนทุกอย่าง คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่าคุณแบบเหมือนจะมีใจให้นะ แต่พอเขาเหมือนจะเล่นกับคุณ คุณก็ดึงสะพานกลับฉันไม่ได้เล่นด้วยนะเว้ยอะไรทำนองเนี้ย ซึ่งมันต้องชั่งน้ำหนักนะ ผมไม่สามารถการันตีได้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องใช้สูตรนี้เท่านั้นนะ มันไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนจะใช้สูตรเดียวกันได้ คุณจะต้องไปดูเอง แต่ผมให้ภาพรวมไปก็คือ คุณจะต้องโยนสะพานไปแล้วดึงสะพานกลับ โปรยเสน่ห์บ้าง เสน่ห์อะไรของเรามี โปรยไปครับ ยิ้มเก่ง เป็นคนสดชื่น เป็นคนคุยเก่ง ก็โปรยเสน่ห์สิ่งนี้ไป แล้วก็ดึงกลับ เมื่อเขาสนใจ เมื่อเขาหันมามอง เมื่อเขาเดินตามกลับมา คุณดึงสะพานกลับ อย่าให้เขาข้ามมาตอนนี้ ทำให้คุณมีเสน่ห์ และข้อที่2ครับ เมื่อคุณชอบผู้ชายคนนั้นแล้ว แน่นอนแหละ เราก็อยากอยู่ใกล้เขา เราก็อยากแบบทอดสะพานให้เขาเดินสะพานกลับมาใช่ไหม เราอยากจะวิ่งตามเขา อยากจะไปอยู่ใกล้เขาทุกวัน ไม่ได้ครับ ต่อให้คุณได้ใจไปแล้วนะ คุณก็อย่าไปตามติดชีวิตดาว อย่าครับ อย่าไปตามเขาทุกฝีก้าวขนาดนั้น อย่าวิ่งตามเขาจนเกินไป เราค่อยๆก้าวไปอยู่ในชีวิตเขา ทำไมล่ะรักกันก็ต้องอยู่ใกล้กันตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ใช่ไหมครับ อันเนี้ยผมก็คิดอย่างนั้นนะ แต่เมื่อเราเข้าไปอยู่ขนาดนั้นเลยอ่ะ เขากลับถอยห่างนะ อันนี้การันตีเลยนะ อันนี้คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ เขาก็จะถอยห่างคุณ เอ๊ะทำไมชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเล่นเกมก็ไม่ได้ อยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้ ไปคุยกับเพื่อน คุณก็ต้องไปคุยด้วยอย่างนี้แหละครับ มันก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่เกินไป เกินความเป็นส่วนตัวมากเกินไป คุณต้องมีช่องว่างให้เขาบ้าง อย่าวิ่งตามเขาจนเกินไป แล้วมาสู่ข้อที่3ครับ มั่นใจในตัวเองอย่างที่สุด สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณรัก ทำมันต่อไปครับ อย่าเปลี่ยนตัวเอง บางคนเนี่ย เอ้ย ชอบผู้ชายคนนี้ เปลี่ยนตัวเองเพื่อผู้ชายคนนี้เกินไป โอเค คุณเข้าใจเขาว่าเขาชอบสิ่งนี้ คุณก้าวไปอยู่ในโลกของเขาได้ เขาชอบศิลปะ คุณไปดูศิลปะ เขาชอบถ่ายรูป คุณไปถ่ายรูปเขาเป็นนางแบบก็ได้ หรือชวนเขาไปถ่ายรูป อันเนี้ยไม่ได้ผิดเลย เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นมันเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวคุณเกินไป จากตัวคุณที่ไม่ชอบไปว่ายน้ำ คุณต้องยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อไปว่ายน้ำอย่างนั้นแหละครับ ไม่จำเป็นขนาดนั้น คุณแค่คุยเรื่องว่ายน้ำกับเขาก็ได้ ถ้าเกิดเขาชอบปั่นจักรยานแบบสุดโต่งเลยขึ้นเขาลงห้วย คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไป โห ฉันต้องปั่นจักรยานเหมือนผู้ชายคนนั้นเลยเว้ย เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ฉันเป็นคนไม่ชอบนะเว้ย ไม่ชอบก็ไม่ต้องทำ มันไม่ใช่ตัวคุณ คุณกลับมามั่นใจในตัวคุณดีกว่าว่าฉันเป็นสิ่งนี้ คุณอาจจะชอบนักมวยอ่ะ สมมุตินะ เป็นผู้หญิงที่แบบโอ้ยชอบมวย คุณก็ชอบไปเถอะครับ ไม่จำเป็นต้องเลิก และมันมีเสน่ห์มากกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเกิดคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นนี่คือ 3 สิ่งครับ ที่จะทำให้ผู้ชายวิ่งตามผู้หญิงอย่างคุณ